บ
วันนี้มารีวิวอะไรคะ
นี่เลยครับ
โอ้โห ชุดครัวทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มีชุดโต๊ะแป้งด้วยครับ
ท้ายไลฟ์เราจะเป็นโต๊ะแป้งสวยๆ
ใช่ครับ
ใครดูถึงท้ายไลฟ์ได้ดูโต๊ะแป้งสวยๆแน่นอน
ครับ
โอ้โห แล้วชุดครัววันนี้พี่เต้มาเอาใจน้องสาวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับนี่เลยครับตัวนี้นะครับก็คือครัวตู้อบน้ำเอ้ยครัวตู้อบมีน้ำไหลครั
อ๋อ
บ
ครัวตู้อบมีน้ำไหลคืออะไรคะมีน้ำไหลอะค่ะ
นี่เลยครับถ้าถ้าเราเติมน้ำไปตรงนี้นะครับแล้วเรากดตรงนี้ครับมันจะสูบน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็จะปล่อยลงมาครับก็จะไม่เปลืองน้ำอะไรใดๆเลยครับแค่ใส่น้ำไปนิดเดียวครับ
โอ้ โอ้ หมายความว่า ก๊อกน้ำใช้ได้จริงๆ
ใช่ครับ
ใส่น้ำแล้วน้ำไหลออกมาด้วย
ใช่ครับ
มีหน้าล่ะถึงบอกว่าตู้ครัวตู้ตู้ครัวตู้อบมีน้ำไหลด้วย
ใช่ครับตัวนี้นะครับราคา
โอ้สวยจังเลย
ครับตัวนี้ครับราคาปกติอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับวันนี้ลดให้เหลือแค่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เหรอคะ โอ้ยทำไมถูกจังเลยคะกล่องใหญ่ด้วยไหมคะเนี่ยเวลาส่งให้น้องส่งกล่องไหนคะ
นี่เลยครับเป็นกล่องแบบนี้เลยครับเวลาส่งใหม่ๆนะครับ
อ๋อ
นี่เลยคร
กล่องัใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
บ ใช่ครับ
โอ้โห บอกแล้วว่าครัวกล่องใหญ่อย่างนี้นะคะตัวนี้คือพี่ราเต้มาลดราคาให้น้อง
ใช่ครับส่วนตัวนี้นะครับก็สามารถเปิดไฟเตาแก๊สได้นะครับนี่ครับแบบนี้นะครับใส่ถ่านก่อนนะครับ
เออเปิด พี่ลาเต้เรายังไม่ได้บอกราคาแม่แม่เลยอ่ะตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่ลาเต้
ครับตัวนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับวันนี้ลดให้เหลือสามร้อยเก้าสิบบาทครับ
โอ้ ราคานี้รวมค่าจัดส่งไหมคะ
ไม่ครับส่วนถ้าใครอยากรู้ค่าจะส่งนะครับให้ทัก inbox หาพี่แอดมินเลยนะครับ
เออได้เลยค่ะอู
และถ้าใครอยาก้ได้ราคานี้นะครับให้แคปหน้าจอนะครับแล้วกดแชร์คลิปนี้แล้วเอามาให้พี่แอดมินดูนะครับ
ทำไงคะ ต้องแชร์ก่อนใช่ไหมคะถึงจะซื้อได้ในราคาสามร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคพี่ลาเต้มาสาธิตสิคะว่ามันดีรับยังไงคะ
ได้เลยครับตัวนี้นะครับเปิดเตาแก๊สได้นะครับ
อ่ะเปิดเตาแก๊สอุ้ยเดี๋ยวซูมใกล้ๆก่อนค่ะเดี๋ยวน้องๆจะได้เห็น ว้าว มีแสงไฟด้วยมีเสียงด้วยใช่ไหมคะเสียงเตาแก๊สเดือด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนี่ครับแล้วก็มีอุปกรณ์ทำ
อ๋อ ตัวนี้มีสวิตช์เปิดปิดเตาแก๊สแล้วก็มีอุ้ยอ
ใช่ครับ
c เซสซอรี่เพียบเลยนี่คะ
ใช่ครับ
สุดยอดเลยอ่ะโอ้โหอุปกรณ์เล่นครัวเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ครับมีทั้งแก้วมีเครื่องปรุงโอ้มีถุงอาหารด้วยครับ
โอ้ มีถุงมีมีอะไรคะมีเมนูอาหารด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ว้ายสุดยอดนะอยากกลับเป็นเด็กอีกรอบอ่ะ
ใช่ครับนี่ครับแถมยังมีเตาอบอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ
โอ้ ตอนนั้นข้างล่างมีเตาอบด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โหค่ะสวยงามเลิศค่ะราคานี้สาม ร้อยเก้าสิบบาทมันถูกมากเลยนะคะ เนี่ยพี่ราเต้
ใช่ครับ
อยากได้จังเลยค่ะ อยากได้ต้องแชร์ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่คร
แชัร์แล้วแคปหน้าจอมารับที่หน้าร้านเลย
บ ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าใครอยากสั่งซื้อนะคะ แชร์ก่อนนะ
ครับ
แล้วก็สอบถามพี่แอดมินค่าส่งก็ไม่แพงหรอกเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะตัวนี้นะคะ ที่รักจ๋าคุณแม่จ๋านะคะ มาจัดให้น้องสาวนะคะ
ใช่ครับ
น้องสาวต้องชอบแน่เลย จริงๆแล้วผู้ชายก็เล่นได้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วอีกอย่างนึงนะครับ วันนี้เราไม่ได้มีแค่ตัวนี้อีกตัวเดียวนะครับเรายังมีตัวอื่นที่ชุดใหญ่กว่านี้แล้วเจ๋งกว่านี้อีกด้วยครับ
เหรอคะ โอ้สำหรับชุดนี้เป็นชุดที่ราคาพอดีพอดีกระทัดรัดถามว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กมากกำลังดีแต่